ก็เต็มหมดครับ วันนี้น่าก็น่าจะเต็มอีกเพราะว่าหลังจากเหนื่อยแล้วเราอาจจะมี meeting สังสรรค์กัน
พันนุ้ยพร้อม พร้อมครับ พันติ โอ้พันลึกพันบอย พันหนึ่งพันหนอมพันเดียบพันตัด นู่นน่ะโอ้โหโอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
เรื่อง
อ้าวผูกมัดรัดตึงให้ดีนะครับผูกมัดรัดตึงให้ดีนะครับโอ้โห หนึ่งครับทั้งสองครับ โอ้โหผูกมัดรัดตึงแล้วครับ โอ้โห อ๋อครับ เติมเสบียงครับโอ้โห เลยครับ ครับบรรยากาศครับ
ขอกระชับเวลากันนิดนึงนะครับเวลานะครับ
วันนี้นะครับมีน้ำดื่มจากพี่ดุยนะครับ
บรรยากาศ บรรยากาศของ
ได้นำน้ำดื่มมาให้กับพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ
งานที่บ้านบุปลาไหลนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ห้าร้อยขวดนะครับพี่ดุยบอกว่าถ้าไม่พอมารับเพิ่มได้นะครับวัน
ตอนนี้ก็ที่ลงทะเบียนนะครับ
ครับ
นี้นะครับ
ผู้ใหญ่ใจดีครับใจกว้างนะครับ บอกว่าถ้าไม่พอขอให้บอกเดี๋ยวเรา
โอ้สมาชิกเยอะแยะครับดูครับ
มี
ตอนนี้ก็รอเวลานะครับท่านผู้ชมครับ เราชมบรรยากาศงานนะครับท่านผู้ชมครับ
ร่วมมือพี่น้องทุกท่านนะครับกระชับเวลากันนิดนึง เราเราเป็นห่วงเรากลัวพี่น้องจะได้ภาพไม่สวยนะครับเพราะว่าให้กระชับเวลากันนิดนึงการแต่งตัวของทุกท่านดูดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาโดนฝนแล้วมันจะเปียกภาพที่ออกมาจะไม่สวยนะครับ
อ่าครับท่านผู้ชมครับก็ อันนี้ก็รถมาจอดโชว์นะครับ
ครับ นะก็ขอความกรุณาพี่น้องทุกท่านนะครับขอความ ร่วมมือฮะกระชับเวลากันนิดนึงลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยนะครับดูตามเติมนะครับ เราสะสมเร็วออกเร็วนะครับ สวย
อ้าวพรานหม่องพร้อมยังครับ โอ้โห เป็นไงพันตะเรื่องพร้อมยังครับ โอ้โหอินเดียเป็นไงครับ ไม่มีครับ เป็นไงครับพันบอย
พร้อมครับผม
นี่พันพุทธ
ดูแลผมด้วยนะครับ
นี่ พันเดียบพันนุ้ยเอพันหนึ่งครับ โอ้พันตัดครับโอ้โห นี่พรานหม่องครับนี่ โอ้โหพรานหม่องก็มาครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันครับ อ่าครับพรานหม่องครับไป พรานหม่อง เข้าสนามเข้าสนาม พันบอยครับเข้าสนามไป เข้าสนามเข้าสนาม ไปพันตัด นี่พันบอยพันตัดครับ ไปครับ พรานหม่องครับเข้าสนามนะครับ เอาแจไว้หน่อยเร็ว อ่ะ ครับพรานหม่องเข้าสนามครับ อ้าวเร็วถ่ายรูปครับเร็ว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  โอ้เปิดไปทีแล้วครับนักเรียน อ่ามาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ
เตรียมนะครับการจัดการแข่งขันปักธงชัยเอนดูโร meeting ครั้งที่หนึ่งของปักธงชัย
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อย
คณะกรรมการทุกท่าน เออต้องขอขอบคุณท่านว่าที่สสอำเภอปักธงชัยสสหนุ่ย่
เป็นไงครับ นี พร้อมไหม
วรพล
พร้อมไหมพร้อมไหม
บวรรัตนพลที่เรารู้จักในนามดีขึ้นหนุ่ยใจถึงพึ่งได้นะครับขอขอขอบคุณท่าน
นี่ครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสุขเกษมท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนี้ก็เป็นพิธีเปิดกันอยู่นะครับเดี๋ยวจะไปครับ
ที่ขาดไม่ได้คือท่านท่านผอโรงเรียนนะครับที่ ได้มอบสถานที่ให้ทางกลุ่มของพวกเราได้จัดงานในวันนี้ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้นะครับก็คืออยากให้ พี่น้องหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอได้มาเห็นอำเภอปักธงชัย
อ่า
ศักยภาพของปักธงชัยแหล่งท่องเที่ยวของปักธงชัยในการขี่เอนดูโรบนเขาตำแยบอกนะนะครับ แล้วก็ ทราบข่าวมาจากพี่น้อง หลายๆท่านที่มารีสอร์ทเต็มหมดครับวันนี้นายประชุมน่าจะเต็มอีกเพราะว่าหลังจากเหนื่อยแล้วเราอาจจะมี meeting สังสรรค์กัน ก็อยากให้พี่น้องทุกท่าน ได้
ได้จัดจัดทำเส้นทางไว้นะครับเป็นน่าจะประทับใจทีเดียวนะครับ
อ้าว พันมองครับ พันนุ้ยพร้อม
มีทรายมีหินมีเนินนะครับ
พันติ โอ
ทางขึ้นลง้นะครับ
พันลึกพันบอย
จัดไว้ทุกรูปแบบ
พันหนึ่งพันหนอมพันเดียบพันตัดเดี๋ยวขอภาพนิ่งนะครับ
ระยะทางประมาณ ให้เวลาประมาณสามชั่วโมงนะครับ เราจะไปทานอาหารเที่ยงด้วยกันอยู่ในป่านะครับ
หนึ่งสอง
เพื่อนสมาชิกครับเตรียมน้ำนะครับ เตรียมอาหารบุฟเฟ่ต์ของอะไรเราเตรียมไปนะครับมี
โอเคครับ
ลอง
อ่าตอนนี้ก
เอาโทรศัพท์มาเตรียมเตรียม save เบอร์ได้เลยนะครับ
็
เดี๋ยวพี่กุ้งเราจะบอกเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสามท่านนะครับในการติดต่อประสานงานครั้งนี้
รอเวลาครับอ่า อ่าถ่ายอีกครั้งครับพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมนะโอ้โห
บนเส้นทาง
ครับ
เดี๋ยวดูบรรยากาศครับ
หมายเลขที่หนึ่งครับ ศูนย์แปดสี่ แปดสองเก้า เก้าสี่สามหนึ่ง
ครับ
หมายเลขที่สองครับ ศูนย์หกห้า
บรรยากาศครับ
หกศูนย์แปดเก้าเก้าแปดศูนย์
ครับ ครับ
และหมายเลขที่สาม ศูนย์หกสามหนึ่งสามสี่สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด
บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่ก็จะปล่อยตัวครับ
ครับแล้วก็จะมีทีมงานของพี่ๆสตาฟที่น่ารักอีกชุดหนึ่งนะครับ พี่ๆสตาฟจะขี่ปะปนไปกับท่านนะครับเราสังเกตที่เสื้อได้นะครับพี่ๆสตาฟ
พานมองมาร่วมงานการกุศลนะครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มปล่อยออกไปแล้วนะครับ
ขอบอก
ตอนนี้ก็เริ่มปล่อยไปแล้วนะครับ
สวยครับ
ชุดนี้จะเป็นเดินสาย
เริ่มออกเดินทางแล้วนะครับ
สระบุรี
ที่โรงเรียนบ้านพุปลาไหลครับตอนนี้ครับ
ครับค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆขับขี่ไปเรื่อยๆ
โคราช โนนสูงพิมายจักราช มาแม้กระทั่งขอนแก่น
ครับ ครับ
เดินทางไกลมาหลายหลายที่
ทีมงานด้านนี้พร้อมยังครับ ทีมงานด้านนี้พร้อมยังครับ
แล้วก็ยินดีต้อนรับเรดี้เช่นกัน
อ่าพานหม่องเตรียมแล้วครับ
ครับ
เรดี้ก็มาหลายคัน
เริ่มปล่อยออกไปหมดแล้วครับ
น้องๆหน้าโรงเรียนต้องระวังกันนิดนึงนะครับรถกำลังทยอยออกนะครับน้องๆที่อยู่หน้าโรงเรียน
ที่เรดี้
นี่สาวสวยอีกหนึ่งคนครับ
มาจาก
เอาครับ ก็ค่อยๆทยอยออกนะครับ
สวัสดีครับ
ขี่ ชมป่าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุพรรณบุรีเชิญเลย
ครับเดี๋ยวพบกับ
สบายมากทางสบายมาก
ทีมงาน สาวๆ อนุบาลเอนดูโร่ครับ นะครับพร้อมแล้วออกได้เลยครับ
อ่าครับพรานหม่องครับ
ค่ายคุณธรรม
นี่ทีมงานแล้วครับชาวโคราช
เนาะ สายโคราชแล้วก็พักโคราช
ครับ
อ่า
ครับการขับขี่
สี่ร้อยคัน
เด็กๆไปไหนล่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วเร็วเร็วบ๊ายบาย เข้าทางดินแล้วครับ นู่นน่ะโอ้โหโอ้แขนหักครับ
ที่มาหาหงที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแร่